วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา คณะกรรมการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด และกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าตรวจประเมิน บ้านน้อยป่าคา หมู่ที่ เจ็ด ตำบลพญาทด เพื่อคัดสรรเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ปลูกผักทุกครัวเรือนเลยใช่ไหมปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็ต้องขอชื่นชมเนาะเรา
โดยในวันนี้ นายชัยวัฒน์
เดินตาม
พงษ์บุญ นายอำเภอเสาไห้ได้นำคณะหัวหน้าส่วนราชการและนายกเทศมนตรีตำบลต้นตาลพญาทด
ในหลวงรัชกาลที่เก้า ถ้ามีอะไรเกิด
ร่วมให้การต้อนรับ และให้กำลังใจกับผู้เข้าร่วมประกวด
หรือสระน้ำมีทุ่งทางเรือนนะฮะ ก็ดูข้างเคียงได้เลยนะฮะหลายอำเภอ
อ่ะทีนี้พอพอมีปลูกผักอะไรเรียบร้อย
หลังจากนายขวัญชัย โสภา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลพระยาทด ได้นำเสนอความเป็นมาและผลงานของหมู่บ้านแล้ว ก็ได้นำคณะกรรมการคัดสรรลงพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลพระยาทด ซึ่งประกอบไปด้วย บ้านนางสำรวย น้อยจันทร์ บ้านนางสายัณ วงพระจันทร์ และสวนสำราญ สถานที่จัดงานต้นกล้าเกษตรแฟร์ และยังเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในระดับตำบลอีกด้วยค่ะ
นะคะ เอ่อครัวเรือนในหมู่บ้านนี้มีทั้งหมดถ้าตามจปฐนี่